สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า สัญลักษณ์แห่งการแพทย์มีที่มาที่ไปอย่างไร ในวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงที่มาที่ไปกันครับ ไม้เท้าแห่งแอสคูลาปิอุสหรือสัญลักษณ์แห่งการแพทย์มีที่มาดังนี้ สุดนั่นมีโอรสอยู่องค์หนึ่งนามว่าอพอลโล หรือที่เรารู้จักกันในนามคือ เทพสุริยะ หรือเทพเจ้าสัจจะและความซื่อตรง เมื่อยังเยาว์วัยอพอลโลเที่ยวไปตามแคว้นต่างๆทางทิศเหนือของประเทศกรีซจนถึงแคว้นเทสลี ซึ่งเป็นดินแดนของชนชาติไฮโพเลียนส์ ในแคว้นเทสลี มีเจ้าสาวคนหนึ่งหน้าตาสละสลวยงดงามยิ่งนัก เธอชื่อว่าโคโลนิส เป็นธิดาเจ้าแห่งแคว้นนั้น อพอลโลก็รู้สึกรักใคร่ชอบพอนางโดยทันที โดยที่สุดอพอลโลผูกสมัครรักใคร่ได้เสียกับนางจนตั้งครรภ์และได้เดินทางกลับเทือกเขาโอลิมปัสไป แต่เทพอพอลโลก็ไม่ได้ทอดทิ้งนาง โดยส่งนกดูว่าวสีขาวบริสุทธิ์ตัวหนึ่งไว้คอยดูแลนาง แต่กลับปรากฏว่าโคโลนิสกลับเป็นหญิงหลายใจ ไม่ซื่อสัตย์ต่อคู่รัก แอบไปคบชู้กับชายอื่น นกดูว่าวจึงกลับไปบอกอพอลโลนายของตนให้ทราบเรื่อง เมื่อทราบข่าวอพอลโลโกรธมาก และบันดาลโทสะสาปเจ้านกดูว่าวให้มีขนสีดำตลอดไป โทษฐานเอาข่าวอัปมงคลมาบอก และได้เดินทางเพื่อไปลงโทษทัณฑ์โคโลนิสด้วยตนเอง แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงกลับทำนางไม่ลง จึงให้เทพอาร์ทิมิส ซึ่งเป็นเทพีแห่งการล่าสัตว์ผู้เป็นที่เคารพรักของเหล่านายพราน เป็นคนลงมือแผลงศรปลิดชีพนาง แต่หลังจากนางโคโลนิสตาย อพอลโลก็ยังรู้สึกผิดและเสียใจต่อการกระทำของตนเองมาก จึงใช้พลังช่วยชีวิตบุตรของตน ซึ่งจวนครบกำหนดคลอด และนำไปฝากให้ไคลอน ซึ่งเป็นเซนทอร์ผู้เปี่ยมไปด้วยความรู้ เป็นผู้เลี้ยงดูและประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ และขนานนามบุตรของตนเองว่าแอสคูลาปิอุส ไคลอน นี่เป็นอาจารย์ผู้ปราดเปรื่องเชี่ยวชาญในศาสตร์วิชาการต่างๆ มีวิชาดนตรี เภสัชกรรมวิทยา และวิชาธนูศิลป์เป็นต้น เป็นที่นับถือของชาวกรีกโบราณว่า เป็นผู้สอนมนุษย์ให้รู้จักใช้พืชสมุนไพรทำยา และเป็นอาจารย์ของวีรบุรุษคนสำคัญในเทพปกรณ์นำมากมาย เช่น อะคิลิส เฮอร์คิวลิส เจสัน พีรุส อีเนียส และคนอื่นๆอีกมากมาย เป็นเด็กฉลาดเฉลียว มีความเข้าใจแตกฉาน และเป็นที่รักของอาจารย์อย่างยิ่ง วิชาที่เขาใส่ใจศึกษาที่สุดได้แก่โรคศิลป์ เพราะฉะนั้นเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เขาจึงกลายเป็นหมอบำบัดโรคผู้มีความสามารถยิ่ง ความสามารถในการบำบัดโรคของแอสคูลาปิอุสนั้นเก่งกาจยิ่งกว่าอาจารย์ของเขามาก ด้วยว่าสามารถบำบัดโรคและความป่วยไข้ได้ทุกชีวิต ซึ่งแม้แต่ไคลอนเองก็ทำไม่ได้ ในไม่ช้าชื่อเสียงของแอสคูลาปิอุสก็เลื่องลือไปไกล ไม่ว่าใครจะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักหนา สาหัสหรือเล็กน้อย ถ้าได้รับการบำบัดจากเขาแล้ว อาการก็จะทุเลาอย่างรวดเร็ว จนกล่าวว่าหายวันหายคืนเลยทีเดียว ผู้คนพากันไปขอรับการบำบัดโรคณสถานบำบัดโรคของเขาจากทุกสารทิศการที่งูมาเกี่ยวข้องกับแอสคูลาปิอูสนั้นมีเรื่องเล่าอยู่ว่า ขณะที่เขากำลังรักษาผู้เจ็บป่วยในสถานบำบัดโรคของเขาอยู่ ก็มีงูตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามา และกัดทำลายผู้ป่วย เขาจึงตัดสินใจใช้ไม้เท้า ทุบตีและฆ่ามันตาย และรักษาผู้ถูกมันกัดจนหายดี จากนั้นเขาก็ได้ใช้สมุนไพรชุบชีวิตเจ้างูตัวนั้นขึ้นมาใหม่ เจ้างูตัวนั้นจึงสำนึกในบุญคุณ และเลื้อยขึ้นมาพันบนไม้เท้าของเขา และยอมเป็นผู้รับใช้ในการรักษาโรคของแอสคูลาปิอูส ภาพไม้เท้าที่มีงูพันหนึ่งตัว จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของการแพทย์และการรักษา แสดงถึงจริยธรรมอันแน่วแน่ของการแพทย์ การที่แอสคูลาปิอูสนั้นมีความสามารถมากจนเป็นที่เลื่องลือก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอายุสั้นด้วย เนื่องจากเขาเก่งกาจมากจนเกินไป สามารถรักษาแม้กระทั่งคนตายให้ฟื้นคืนชีวิตได้ จึงทำให้คนตายลดลงจนยมโลกเกิดความเงียบเหงา ฮาเดสเทพเจ้าแห่งความตายถึงกับขุ่นเคืองมากจนนำเรื่องไปร้องทุกข์ต่อมหาเทพซุสโดยบอกว่าเจ้าพวกมนุษย์นั้นกำลังคิดกำเริบพยายามเอาตัวเทียบเคียงเทพเจ้า โดยแม้แต่ความตายก็เอาชนะได้ ปล่อยไว้แบบนี้จะเป็นภัยภายหลัง ซูสฟังความข้างเดียว จึงได้ส่งอสนีบาตสายฟ้าลงมาถูกตัวเขาตายในทันที เทพอพอลโลรู้สึกโกรธมากที่ลูกของตนถูกฆ่า แต่ก็ทำอะไรเทพบิดาไม่ได้ จึงไปจับยักษ์ตาเดียวของเทพเจ้าซุสมาฆ่าเสียเป็นการล้างแค้น เทพซุสจึงลงโทษอพอลโลในความอุกอาจครั้งนี้ โดยเนรเทศอพอลโลให้ลงมาอยู่ในโลกมนุษย์ และเป็นขี้ข้ามนุษย์เป็นเวลา1 ปีจึงจะพ้นโทษ ต่อมาภายหลัง มหาเทพซุสได้ทราบความจริง และรู้สึกเสียใจกับความหุนหันพลันแล่นของตน จึงเสด็จลงมาโดยโลกมนุษย์ด้วยตนเอง และนำดวงวิญญาณของแอสคูลาปิอูสกลับไปยังเทือกเขาโอลิมปัส และจุติใหม่เป็นเทพเจ้าแห่งการรักษาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ไม้เท้าคาดูเซียนไม้เท้าคาดูเซียนเป็นไม้เท้าที่มีงูพันสองตัว เดิมทีไม้เท้านี้เป็นเพียงไม้เท้าที่มีปีกของเฮอร์เมส หรือรู้จักในนามเทพเจ้าแห่งการสื่อสารและการพูด วันหนึ่ง ขณะที่เออร์เมสลงมาเยี่ยมโลกมนุษย์ก็ได้พบงูสองตัวกำลังต่อสู้กัน พระองค์จึงเอาไม้เท้าทิ่มระหว่างกลางเพื่อยุติความวิวาท เจ้างูทั้งสองจึงหยุดการต่อสู้ และเลื้อยขึ้นมาบนไม้เท้า โดยหันหัวเข้าหากัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม้เท้าคาดูเซียนจึงมีงูพันอยู่สองตัว และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกลาง การทูต การเจรจา และสันติภาพ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการแพทย์แต่อย่างใด แต่สัญลักษณ์ของวิชาชีพแพทย์ที่ถูกต้องจริง ๆ แล้วคือ The Staff of Asclepius แต่ตั้งแต่ในประวัติศาสตร์ช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการใช้ไม้เท้าคาดูเซียนเข้ามาปนด้วย อาจเนื่องจากผู้พิมพ์หนังสือตำราแพทย์ในสมัยก่อนใช้ตาคาดูเซียน สับสนกับไม้เท้าแอสคูลาปิอูสแม้กระทั่งกรมการแพทย์ทหารบกของสหรัฐก็นำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ จึงอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ไม้เท้าคาดูเซียนแพร่หลายในปัจจุบัน ถึงแม้ในปัจจุบันสัญลักษณ์ทั้งสองจะมีใช้ปะปนกันทั่วไป แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าหน่วยงานที่เอาไปใช้นั้น สื่อถึงความหมายและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของวิชาชีพแพทย์ อย่างไรก็ตาม สัญลักษณ์ที่มีที่มาที่เดียวที่ถูกต้องก็คือ งูตัวเดียว The Staff of Aesculapius.